เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโตวันนี้ก็อยู่กับเกมสัประยุทธ์ทะลุฟ้าทุกคน เพจ Mangpor บริการเติมเกมมือถือราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์เกนชินอิมแพค ฮ่องไคสตาร์เรลเซนเลสเซนซีโร่ วอเทลิงเวฟและเกมอื่นๆอีกมากมายสนใจติดต่อเติมเกม สแกน QR Code หรือ แอดไลน์ Mangpor Shop มีแอดด้วยนะ ร้านเปิดบริการ 24 ชั่วโมง ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเซียนยุทธเฟิงนะทุกคน โห แต่ทำไมผมรู้สึกว่า ไอ้หน้าสุ่มตัวละครใหม่เนี่ยทำไมปีกแกมันดูเด่นกว่าตัวละครเนี่ยวะ รู้สึกว่าปีกนี่โคตรเด่นอะ <laughs> เอ้ยแต่ปีกแกนี่ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยเนาะ คิดเหมือนกันปะดูดิ โห แม่งอันเบลเลอร์เลยตัวละครแม่งมีตัวอยู่แค่นี้ อะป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 ะ เดี๋ยววันนี้เรามาสุ่มเซียนยุทธเฟิงกันดีกว่า นี่เลยนี่เลย กดไปปุ๊บ โอ้โห อย่างเท่อะครับ โอ้แต่กว่าจะได้ปีกนี่แม่งล่อไป900เลยว่ะเอ้ย200ดิ มาผมมีแผ่นป้ายอยู่28ใบกับ แหวนอีก29วงเนาะวันนี้ต้องได้สักหน่อยแล้วนะ ก็เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยเนาะก็เดี๋ยวขอดูหน่อยแล้วกันนะเซียนยุทธเฟิงจะเป็นยังไงนะ โคตรเท่เลย มันเหมือนจะเป็นแบบตอนที่แกกำลังนั่งดูการต่อสู้อยู่เนาะที่เห็นแหวนของเซียวเหยียนแล้วก็กระโดดวาร์ปออกมาเนาะแต่นี่ไม่ใช่นะ ในนี้เฮ้ยมีอะไรข้างหลังด้วยโหอย่างเจ๋ง เอาว่ะ เซียนยุทธเฟิงว่ะโอ้โห อะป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 ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกันเลยนะทุกคนอ่ะผมคิดว่าเรา มีกันประมาณเท่าไหร่เนี่ย40 50 58โล ไม่รู้ว่าจะออกก่อนหรือเปล่านะสำหรับ58โลในวันนี้นะ แต่ว่ามันการันตีอยู่แล้วนะมันการันตี มันก็น่าจะการันตี1ตัวแหละถ้าเกิดว่าเราขาด2เศษนะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปสุ่มกัน เริ่มจากผมสุ่มแหวนก่อนเลยก็แล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยไปสุ่มป้ายทีละอย่างกัน เริ่มจาก10โลแรกไปเลย10โลแรกไปจังหวะนี้ยังไงออกเลยไหม ปุ๊บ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 โอเคเกลือเกลือ แล้วก็สุ่มเพิ่มอีก3วงออกมาเป็น โอ้โหยังเกลืออยู่ แล้วก็สุ่มเพิ่มอีก5วงไป จังหวะนี้ยังไงออกมาไหม โอ้ยังเงียบยังเงียบ ลุยต่อลุยต่อ กดไปจังหวะนี้ เฮ้ย โอ้โหยังไม่มาว่ะเอ้ยจะ50โลแล้วนี่ว่ะ โอ้ก็คือใช้ถ้าเกิดว่าใช้แหวนนี่มันสามารถอันนี้ได้นะมันสามารถใช้8แหวนในการสุ่ม10ครั้งเนาะโอ้มันอย่างนี้เองอ่ะ โลที่50ละไป โอ้โหหลุดเลททุกคนได้เสี่ยวอีเซียน แต่ก็โอเคอยู่เสี่ยวอีเซียนนี่ผมต้องการอยู่โอ้โหแต่เสียดายว่าผมไม่ได้เซียนยุทธเฟิ่ง บ้าจริง ก็มาเดี๋ยวกดทีละโลเลยก็แล้วกันเนาะ โอ้โหเสียดายว่าหลุดเลทว่ะแต่ไม่เป็นไรนะถ้าเกิดว่าเราสุ่มครบ120ครั้งอะ เราก็จะได้เซียนยุทธเฟิ่งแน่นอนนะเนาะ แต่ผมคิดว่าเรามีโอกาสกันได้ทุกคนนะเพราะว่าตู้เซียนยุทธเฟิ่งเนี่ยเหมือนจะอยู่ยันเดือน2เลยเพราะงั้นน่าจะมีเวลาเก็บตั๋วเก็บแต้มอะไรกัน แล้วเอามาสุ่มกันต่อเนาะ ไปเลยไปเลยโอ้โห ต้องมาสุ่มทีละโลบ้าจริงถ้าเกิดว่ามันได้ตะกี้นี้เราก็ควรที่จะหยุดเลยเนาะ แต่ไม่เป็นไร สุ่มทีละโลไปก่อนเผื่อแกออกมาก่อนเนาะแต่ตะกี้นี้ก็ล่อเกือบการันตีอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า โดนไปประมาณ50กว่าๆเลยนะ52 53เนี่ยแหละ แต่ก็ยังดีนะที่แบบว่า120มันการันตีหน้าตู้อยู่แล้ว เงียบยาวเลยว่ะ เอาละขอละออกมาก่อนได้ปะอยากจะทดลองเล่นแล้วอะ โอ้โหหลุดอีกแล้วทุกคนโอ้โห นาหลันยาหลันนะทุกคน แต่ก็ถือว่าออกมาเร็วอยู่เนาะตะกี้มันมีอยู่เท่าไหร่34ใบเนาะ ถือว่าสุ่มไปแค่14ใบก็ออกมา1ตัวละ โอ้แม่งหลุดยับเลยว่ะ เซียนยุทธเฟิงนี่เล่นเอาผมสุดจัด <laughs> สุดเกินบางที ก่อนได้ไหมอ่ะออกก่อนได้ไหมอ่ะ แต่จริงๆผมแอบอยากได้ปีกแกอยู่นะสวยมากเลยอะปีกอะ แต่ว่าคงไม่น่ามีโอกาสที่จะได้เนาะสำหรับสายฟรีอะเว้นแต่ว่าเราจะดองแหวนเอาไว้เยอะๆมากๆจริงๆอะนะถึงมันถึงจะได้ ไม่งั้นโอกาสได้มันค่อนข้างที่จะน้อยนะเพราะการสุ่มไม่ถึง200นี่เป็นอะไรที่ยากมากๆเลยสำหรับสายฟรี จะหมดละเหลือ10โลสุดท้ายละ8ออกก่อนได้ไหม โอ้โห คงจะไม่ได้แฮะ คงจะได้แค่ฝัน <laughs> 6โลแล้วอะ5โลสุดท้ายแล้ว ไม่นะ โอ้โห จะหมดละ อ่ะ1โลสุดท้าย ไป เฮ้ย ออกมาเป็นปุ่มเกลือ บ้าจริง ก็เหลืออีกประมาณ40โลเนาะ40โลนี้ผมก็จะได้การันตีเซียนยุทธเฟื่องแล้ว1ตัว แต่ตอนนี้ผมมีแหวนอยู่ทั้งหมด4วงเนาะ ก็ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะไปเอาแหวนจากกิจกรรมตรงนี้ก่อน นี่ ผมว่าจะไปแลกแหวนจากกิจกรรมตรงนี้มาให้ได้สัก4วงแล้วก็กดสุ่ม10โลไปเลย คิดว่ามันน่าจะคุ้มกว่าการกดทีละวงเนาะเพราะว่ากดทีละวงมันจะได้แค่8โลแต่ถ้าเกิดว่ากด8กดไอ้ตรงเนี้ย ไอ้8โลตรงเนี้ยรวดเดียวมันจะได้10โลถือว่าค่อนข้างที่จะประหยัดไปได้พอสมควรเดี๋ยวผมก็ทยอยเก็บแต้มไปทีละนิดก็แล้วกันเนาะเพื่อที่จะได้ไวๆหน่อย เดี๋ยวผมขอดูปีกหน่อยดิมันมีวิดีโอขึ้นให้ดูป่ะเอานี่ไง อู้แต่ปีกมันสวยมากจริงๆอันเนี้ยมันดูอย่างนี้ได้ปะ โอ้โหเอาอันนี้ขั้น1เนาะขั้น2ขั้น3นี่ยังสวยอะแต่ว่า คงไม่มีวาสนาพอที่จะทำถึงนะ ไม่ดิมันดูอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า ใช่ป่าวะ อ๋อนี่ไงดูชุดโอ้ อุ้ยอันนี้ชุดขาวว่ะ เฮ้ยชุดขาวก็ได้อยู่นะ อันเนี้ย อุ้ย อันนี้แบบชุดแบบออกไปในโทนมืดๆหน่อยเนาะเฮ้ยแต่ชุดนี้มันก็ดูเท่นะ อันนี้คืออาวุธของแกเนาะ อันนี้จะเป็น สกินอาวุธเรืองแสงโอ้โห อาวุธแม่งอันเบลเลอร์เลยอะ และนี่ก็เป็นไอ้พื้นหลังของแกนะ ก็แบบว่าตอนเป็นตอนนั่งบนบัลลังก์เลย เฮ้ยเสียดายที่ผมสุ่มไม่ออกนะทุกคนนะ ทุกคนนี่สุ่มไปแล้วได้กันหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์กันเอาไว้เนาะ ก็ส่วนตัวของผมก็น่าจะไม่ได้น่าจะโดนการันตีแล้วล่ะเพราะว่าหลุด rate 2ตัวรวดเลยก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวก็รอจนถึงการันตีก็แล้วกันเนาะ โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจเน่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ